โบะโบะโบะคูณหกไปยังหกร้อยหกสิบ ไปยังเคพันสี่ เออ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 ไหลอย่างนี้ดิไหลอย่างนี้ดิเอ้ยมันได้อย่างนี้ดิแล้วคูณสิบเจ็ดไปยังวะ ว้าว
มีผู้หญิงสวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้สึกผีคนมายืนรอหลวงปู่คำพันท่านขอสึกไม่ได้หรอกสีกา
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กันในเกม โชคลาภแห่งไมดัสนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ ทุนห้าร้อยบาทนะผมอัตราการจ่ายไปดูตารางการจ่ายกันเลยนะครับผมเออ เมื่อแถวๆที่แล้วอันนั้นปล่อยไว้ไปปล่อยไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ดูไม่ได้ให้ดูตารางการจ่ายนะอันนี้จะให้ดูแล้วนะครับผมนะไอคลิปก่อนๆไม่ให้ดูปล่อยแม่งไปนะครับผมเออมาดูนี่ดีกว่านะครับผม อัตราการจ่ายก็อันนี้คือเยอะสุดนะครับผมราชาตามด้วยราชินีและหีบสมบัติและก็องุ่นทองนะครับผมตามด้วยแก้ววายนะครับผมอืม อัตราการจ่ายจะเป็นประมาณนี้นะโอเค scatter สามตัวนะครับผมโอเค
Okay.
มา มีทุนห้าร้อย bet ร้อยแม่งไปเลย นี่ไง bet ร้อยแม่งไปเลยเบาจัด นี่ไง มาเบาจัดห้าสิบพอแล้วกัน โอ้โหเมื่อกี้ได้ร้อยห้าร้อยเออห้าสิบเป็นแย่เลยต้องต้องมาหน่อยแล้วปะ มันต้องมาหน่อยแล้วปะแหลกคูณห้าก็ไป เออ เก้าร้อยห้าสิบ ไปการเลยร้อยละ แล้วว่ายมาแก้วว่ายมาแล้วว่ายมาอีก ไม่โผล่ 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 เฮ้ยเอาดี เบาเลยงั้นอะโหเล่นเป็นร้อยขึ้นไม่โผล่เลยเหรอ อ่ะ สิบทีไปอ่ะงั้นนะไป เอ้ยจะไม่โผล่จริงอะเอาดี เอาดีมันจะเข้าเนื้อกูละเอาดีเข้าเนื้อกูแล้วเนี่ย เออ มาหน่อยเอาเลยเฮ้ยแม่งเลย scatter เออนึกว่าจะไม่มาเออ แหลกคูณสี่ไปสี่ร้อยเออ นึกว่าจะเข้าเนื้อ แม่เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เข้าเนื้อละ เออมาหน่อยแล้วตัวเคมา คูณหกก็ไปพันห้าโอเค อีกตัวหล่นมาหล่นมาหล่นมาเถอะกูเจ็บละโอ้โหไม่หล่น เจ็บว่ะเกมนี้มันทำไมรู้สึกเจ็บเจ็บจังวะ ไม่โผล่ ไป bet หนึ่งร้อยสิบทีเทเบิล จัดไป เออเออ เออมาหน่อยมันต้องมาหน่อย คูณสี่ไปห้าร้อยสี่สิบเออไหลอย่างนี้ดิ และคูณแปดไปยังสองพันสองโอเค เออมาหน่อยต้องมาหน่อย สองพันแปด เออ มาหน่อยมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย ไม่ดัดมาหน่อย ลูบไปลูบเข้าไป โบะโบะโบะไปยังโอเคแปดร้อย scatter ลงมาหน่อยขอเถอะขอเถอะสักหน่อยเถอะสักหน่อยเถอะให้เห็น แม่งไม่ให้เห็นเลย แปดร้อยโอเคไปต่อ โอ้ย scatter เข้าอีกแล้ว เอาดิเดี๋ยวรอบจะต้องหล่นมาให้หน่อยแล้วล่ะ หล่นมาช่องเหลือขนาดเนี้ยหล่นมาเถอะ โบะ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  หล่นมาหล่นมา สักหน่อยเถอะ เออ ต้องอย่างนี้ ไปที ไป เออมึงหล่นลงมาคือมึงไม่ให้กูเลย เออหล่นมาทำส้นตีนเลยวะนะ ยี่ห้า โอ้โห โอ้โห โอ้โหจอร์ดหล่นมาอย่างนี้ โอ้โหจอร์ดหล่นมาเบาจัดเลยว่ะ เอ็งหล่นมาเบาจัดเลยอ่ะ เออราชินีมาคุณเสียไป เออกล่องสมบัติ บอเออแล้วคูณคูณเก้าอืม เออ มันต้องอย่างงี้ดิวะ มันต้องอย่างงี้ดิวะ ขยับไปมา เอาดิกูสู้ด้วยกูสู้ด้วยขาดใจ สู้ขาดใจด้วย เออสู้อุ้ยสวยสวยรูปเยอะๆอย่างเงี้ยชอบเออแล้วคุณเจ็ดเอาไปโอเคสามพันสอง เอออะไรไปแล้วคุณแปดเข้าไปเออลูบเข้าไป ลูบเข้าไปโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแล้วคูณสิบเอ็ดโอเค พันหก เออต้องอย่างงี้มาอีกสิบทีสิบทีสุดท้ายพอเลยไป เออ เอาดิหล่นลงมาปะล่ะจะหล่นลงมาปะล่ะ แม่งก็ไม่หล่น เออเออ คูณสี่เข้าไป ไม่มาไม่มาไม่มาเออมาหน่อยเว้ย คูณสามร้อยห้าสิบ โบโบโบคูณหกไปอย่างหกร้อยหกสิบ ไปอย่างเคพันสี่ เออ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 ไหลอย่างนี้ดิไหลอย่างนี้ดิเอ้ยมันได้อย่างนี้ดิแล้วคูณสิบเจ็ดไปอย่างว้าวว้าว มันต้องอย่างนี้พอเลย พอเลย พอเลย มันต้องอย่างนี้เออก็สำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับผมโอ้ เกือบแย่แล้วเกมนี้